สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานเตาฝรั่ง6หัวนะครับตัวนี้จะใช้เป็นหัวแรงดันสูงนะครับหัวแรงดันสูงนะครับจะใช้เป็นหัวแรงดันสูงแบบนี้นะครับจะมีวาล์วด้านบนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไฟให้ดูนะครับนะครับเดี๋ยว นะครับ นะครับ โอเค นี่ผมจะทำเป็นไฟอ่อนให้ดูทุกหัวเลยนะครับ ค่อยนะครับจะมีคันโยกด้านล่างนะครับ ครับ ไปดูหัวที่ต่อไปเลยนะครับ ครับ แล้วก็ค่อยหมุนลงครับจะมีคันโยกด้านล่างให้เราหมุนไปด้านล่างนะครับ นะครับ ครับ ค่อยหมุนนะครับค่อยๆหมุนคันโยกนะครับต่อไปผมจะเร่งไฟทุกหัวให้ดูเลยนะครับเร่งไฟเลย โอเค ครับไฟแรงครับ ต่อไปวิธีต่อไปผมจะบอกวิธีการปรับไฟนะครับ ปรับลมของไฟตอนนี้ผมขอผ่อนปิดแก๊สก่อนนะครับมันร้อนมาก ผมจะเหลือไว้หนึ่งหัวนะครับ ก็คือหัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปรับลมของหัวนะครับ เดี๋ยวจุดไฟใหม่นะครับ ตัวปรับลมครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างด้านในนะครับวาล์วอยู่ด้านล่างนะเห็นมือนะครับอยู่ด้านในนะครับ ครับหมุนเลย หมุนให้เป็นสีแดงเลย ถ้าลูกค้าเจอเปลวไฟสีแดงแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าหมุนวาล์วด้านในเลยนะครับจะมีวาล์วด้านในเป็นฝาครอบด้านในนะครับตรงหัวนะครับให้เราปรับลมได้เลยนะครับ ปรับครับมันก็จะเป็นไฟสีฟ้านะครับ วิธีการปรับลมนะครับมีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ